สบายดีน้องมิ้น
สบายดี
สบายดี
สบายดีเนาะ
ป้าบ่ได้
สบายดีเด้อน้องมิ้น
สบายดีเด้อแม่น้องมิ้น
บ่ได้มาพ้อกันแต่เฮิงเนาะแต่หลายเดือนแล้วเนาะกับน้องมิ้น
แม่น้องมิ้นเนาะ
โดย
เป็นจั่งใดอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่น้องมิ้น
โดยสบายดีอยู่ดีมีแรง
อื มช่วงนี้บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกไสบ่ช่วงนี้
บ่ออกแต่พู้นแล้วก็บ่ได้เฮ็ดเลย
ออกไปโดนแล้วเนาะ
โดย
อืมเป็นได้ไดสถานะหัวใจซุมื้อนี้สิมาอัปเดตให้หนุ่มๆรู้จักหนุ่มๆก็แชตมาถามเหลือเกินในคลิปเก่าเนาะสาวหลาย
แม่สบายดีพอเพชรเนาะ
หลายกว่าหมู่น้องมิ้น อืม
วันนี้ก็สิมาถามน้องมิ้น
ถามได้เด้สาวหลายสว่าง
ถามว่ามีคน ขอแต่งงานแล้วบ่เนาะ
อืม
ครับ
ยังยังบ่ได้มีดอก
อ่ายังบ่มีพุ่นน่ะ
อาจจะว่าเออ
ทางน้องมิ้นทันได้ตอบ
เออยังบ่ได้มีดอก
แม่นบ่น้องมิ้น
หึ
ยังบ่มีบ่ผู้จองหัวใจ
อ่ามีลมมีหยังก็ลมอยู่
ก็มีลมแต่ว่า แต่งหยังก็ยังบ่ได้อันนี้ยังบ่ได้เว้า
อืม
ลมอยู่แต่ว่าก็ยังบ่เว้าเรื่องมาแต่งจริงจังเนาะ
อืมอืม
อืม
เอาคือว่าเพิ่นสิมาบ่หั้นเพิ่นคือบ่มาน้องมิ้น
เราก็บ่รู้คือกัน
มีติดธุระ
อืม
ติดธุระ
โดย
แต่ว่าน้องมิ้นคิดว่าเราจริงใจอยู่บ่หรือจั่งใดเพราะว่าเซากึมก็บ่ลมกับเพิ่นโดยตรงแล้วเนาะให้เพิ่นให้น้องมิ้นลมเองเนาะพี่น้อง
เราก็ยัง เราก็ยังบ่มั่นใจ มีแต่เบิ่งไปเรื่อยเรื่อยแหละ เบิ่งเลาก่อน
เบิ่งเลาก่อน
โดย เราก็ยังบ่มั่นใจ บางทีสมมุติว่าเราสิแต่งโลดมันก็จักแนวใด ก็เราก็เบิ่งเลาไปก่อนหั้นนะ
อ
ว่าเลาอันหยังอิหยังแหน่
ื ม
คุยไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่าได้ลมกับเพิ่นทุกมื้ออยู่บ่
อ้าว
โดย ลงคุมื้อ
อืม
ก็คือผู้นี้เนาะที่ว่าลมแบบจริงจัง
โดย
ผู้อื่นเด้ซะน้องมิ้นคนหลายๆคนเอา LINE ให้แต่ละเทื่อนี่ได้คุยกับเจ้าอยู่บ่
คุยอยู่แต่ว่าบ่ได้ทักมาเลยเดะ เหลือเลาคนเดียว โดย
อืมแสดงว่าเพิ่นนี่จริงใจขนาดเนาะ
โดย
คนอื่นนี่บ่ค่อยทักมาแล้วเนาะ
โดย
เพราะว่าคือจั่งมื้อก่อนก็เว้าอยู่น้องมิ้นว่าเลาสิมาเนาะเพราะว่าเลาเกี่ยวเลาสิมาหาในนี่แต่เราเซากึมก็บ่ได้ลมต่อเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ติดต่อมาทางเซากึมโดยตรงเพราะว่าอ่าหลายๆคนเนาะที่เราเห็นมาหาน้องนิ้งเนาะแต่จะอายุเราเท่าใดคือสาวสาวสาวหลายสว่างเบิ่งคลิปอยู่บ่
ได้ยินว่าสี่สิบห้า
น้องนิ้งจักปีซะ
สิบแปด
นั่นบัดนี้ในกรณีของน้องน้องมิ้นเนาะก็คือแบบว่าเอ่อเฮาก็บ่รู้เพราะว่าเราบ่ได้ติดต่อมาทางทางเฮาโดยตรงมีแต่เพิ่นสิมาสิมาแล้วก็บ่ได้ติดต่อมาเลยก็คุยแต่กับน้องมิ้นเพิ่นคุยว่าจั่งใดน้องมิ้น
คุย คุยว่าสิมา สิมาหลิ้น สิมาหลิ้นนี้
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็สิไปหลิ้นพู้นหั้นนะ ไปหลิ้นฝั่งนั้น แบบเลาพาไปหลิ้นโดย
อื ม ว่า
มาเยี่ยมทางฝั่งลาวก่อนเนาะ
โดย
เพราะว่าที่ว่าอันเซานิ้งนี่เขามาหาเซานิ้งทางบ่เวียงนี่ชัดเจนเดะ
แม่น
คือเขาชัดเจนเขาเปิดเผยบางเทื่อถ้าสมมุติว่าการปิดบังหลายโพดเกินไปเนาะในกรณีของเพิ่นนี่เซากึมก็บ่เข้าใจบางเทื่อก็บ่เข้าใจว่าเป็นหยังต้องปิดบังเอะก็เว้าให้ เอฟ ซี ฟังอยู่ว่าอ่าถ้าในกรณีเป็นของน้องมิ้นเพิ่นว่าเพิ่นสิมาแต่เพิ่นบ่ขอถ่ายคลิปบ่ออกสื่อหยังเบิดเพิ่นว่าก็บ่เข้าใจว่าเพิ่นอาจสิเพิ่นอายหรือจั่งใดก็ก็บ่รู้เนาะ
เพิ่นอยากเป็นส่วนตัวเพิ่นมั้งเจ้าคือ
ก็แม่นแต่ว่าในมุมหนึ่งที่ F ถาม เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็ตอบมาว่าคือคือถ้าเจ้าเจ้าอยากมาลักข้ามโขงนี่นะสสาวลายสว่าง
อืม
เจ้าก็ต้องมาคือคนอื่นมา
แม่น
ก็คือต้องให้ YouTube ถ่ายเฮ็ดบ่แม่นแต่ถ่ายคลิปว่าเฮ็ดคอนเทนต์ก็ต้องเบิ่งตามติดชีวิตเพราะว่า เอฟ ซี เขาก็อยากเบิ่งว่าเจ้ามาจั่งใดไปจั่งใดฮักฮักแท้บ่หยังหั้นนะ
แม่น
เห็นแต่ตอนเปิดใจบัดตอนปิดใจตอนสมสมหวังบัดบ่เห็นเนาะ
แม่นกับกับอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอฟ ซี ก็ก็ก็เว้ามาเนาะว่าอันนี้เซากึมก็บ่ได้เว้าโดยบ่ได้เว้ากับกับอ้ายเพิ่นโดยตรงเนาะเพราะเคยแชตกันตั้งแต่แรกๆตั้งแต่เพิ่นขอเฟซน้องมิ้นเนาะแล้วว่า เอฟ ซี ทางเซากึมเพิ่นก็เว้ามาหลายกรณีว่าเพิ่นว่าเออเซากึมเอ้ยเพิ่นว่าคันแน่ว่าเพิ่นบ่อยากเปิดเผยเลยกันหนึ่งในกรณีว่าเพิ่นย้านว่าทางหน้ามีลูกมีเมียบ่จึงจังบ่อยากเปิดเผยบางเทื่อหั้นนะ
อืม
เอฟ ซี ก็เป็นห่วงได้เซาแสง
ก็แม่นหั้นแหละ
เออเป็นหยังเจ้าเจ้าคือปิดหน้าปิดตาทั้งที่แบบว่าลักข้ามโขงทุกคนมาเขาก็เปิดเบิดเขาเปิดหน้าคือมาหาน้องสมหวังบ่มาหาน้องปอนมาหาไผก็สไลด์ละไล่มาดูไล่มาดูไล่ดู
โอ้หลายสาวกึม
หลายอยู่เจ้าคือเลย
ไล่เบิ่งดูอะอะไรมาไล่เพิ่นฟังในสสว่างสลายผมถ่ายคลิปเนี่ย
โอ้สวัส
ไล่มายังวะมีไผแน่เอาบ้านเฮานี่เอาไล่มาเบิ่งเราสิได้เข้าใจว่าเป็นหยังเฮาจังให้เฮ็ดปานนั้นก็ต้องมาในแบบของเฮาหั้นนะแบบของ
อ้าว
หรือว่าเพิ่นเป็นนักธุรกิจแบบย้านเสียหน้าเสียตาหรือว่าจั่งใดเนาะสาวกึม
บ่เกี่ยวคนเฮาเป็นนักธุรกิจแฮ่งให้แฮ่งให้เกียรติน้องมิ้นเนาะแม้น้องมิ้นสิอายุน้อยกว่าเพิ่นก็อย่าเพราะมันเป็นสิทธิของน้องมิ้นที่ว่าเลือกเพิ่นจะแต่งงานถ้าสมมุติสิแต่งงานกับเพิ่นน่ะนะสำหรับความคิดเซากึมได้พี่น้องบ่บ่แม่นว่าเออเจ้ามักผู้สาวเจ้าสิอายเจ้าสิอายหยังบ่แม่นมันบ่แม่นเรื่องน่าอายเนาะอันขนาดรักต่างวัยนะสสาวหลายในคลิปก็ยังมีบ่
อืม แม่น
รักต่างวัยเนาะ
แม่น
คือคือเฮาเป็นห่วงแต่ว่าอ่าในกรณีที่ว่าบ่อยากเปิดเผยเจ้าย้านเมียหนึ่งมาแหละย้านเมียเจ้าเห็นบ่จะมีครอบมีครัวบ่หั้นนะ
อืม
มีบ้านน้อยบ้านใหญ่ติ
อืมย้านย้านเมียเห็นบ่
ย้านว่าเพิ่นมีหลายบ้านเนาะ
อืม
อืม
ถ้าเพิ่นมีหลายบ้านน้องมิ้นก็สิรับเพิ่นได้อยู่บ่
อืม ก็ไปคือกันแหละ
บ่แล้ว
<chuckles> เราก็มาอยู่แหล้ว
ก็ยังเว้าอยู่เด้แต่ต้นคลิปว่าคันว่ามีครอบมีครัวมีลูกมีเมียเราก็บ่วนแหล้วก็บ่อยากไป
อ่า
อืม
ถ้าเรารู้เนาะ
เป็นมือที่สามไผเนาะแม้นถ้ารู้นะบ่ล้มบ่เว้าแล้ว
แม่นเนาะน้องมิ้น
อืม
เพราะว่าที่เขามาส่วนหลายส่วนหลายเขาจะมาหาผู้สาวนี่ก็จนเช้านี้ก็แล้วก็จนสมหวังคือเลือเลือจังได๋เขาเบิ่งคลิปสลาย
ข้อยก็บ่ได้เบิ่งคือกัน
คือ ผู้บ่าวไทยเพิ่นกลับเมือแล้วแต่ว่ามารอบหน้าก็อาจสิมีข่าวดี
มาแต่งมาคอ
อ่าแม่น
ผู้บ่าวไทยอยู่จังหวัดใดสลาย
อืมอันนี้ข้อยก็บ่ได้เบิ่งจบเนาะบ่มีเวลาปานใด
เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศแม่นบ่
แม่น
ก็คือสิแม่น
แบบแบบไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศนะแล้วก็มามักแล้วก็ก็เพิ่นเฮ็ดห้องนอนห้องน้ำมีมีแต่เพิ่นเบิดได้เฮ็ดให้อันเจ้าหนิง take care บ่หรือจังได๋ให้เงินให้คำนี่แหละได้ยินซอกซอกกึมติดตามตั้งแต่น้องหนิงเปิดใจเนาะพี่น้องน้องหนิงนี่นะ
ตั้งแต่เปิดใจครั้งแรกเนาะ
ติดตามเจ้าคือบ่ฮู้จ้ะเจ้าคือ
เบิ่งไหม
<laughs> ขอเบิ่งผ่านๆเออ
ก็ติดตามตั้งแต่ แล้วมันมาถามชาววางกับชาวลายชาววางก็บ่ฮู้คือกันชาววางก็เกี่ยวข้าวหาก็แล้ว
สว่างบ่ฮู้สว่างคาเกี่ยวแต่ข้าวเนาะ
โอ้
แม่น
คือเขาเบิ่งผ่านๆน่ะนะเห็นอยู่ผู้บ่าวมาหานะเห็นนั่งผูกแขนให้นำกันนะคิดฮอดผู้บ่าวตอนผู้บ่าวสิกลับนะเฮ้ย
อืม เออเพิ่นให้เออข้อยก็เห็นอยู่เพิ่นให้เพิ่นยามเพิ่นให้บ่ผู้บ่าวตีบ่หรือว่าจั่งใด
เออ
อืมสว่างคือไงผู้บ่าวตีบ่หรือว่าจั่งใดเนาะคือ
วะ อ้าวบ่าวไทย
อืม
ว่าให้
มาว่าเช็ดน้ำหูน้ำตา
แบบแบบว่าคืออันคือคือคือในละครเลย
อืม
แบบว่าบัดตอนผู้บ่าวผู้สาวสิกลับไปให้ใส่กันน่ะนะ
อืม อืมคือหนังตอนจบนี่บ่
แม่นบ่ได้ยังบ่ได้จบเด้
อืมบ่บ่ได้จบเนาะ
แบบว่าตอนนี้ผู้บ่าวกำลังสิแบบว่า
คืออั่นพระเอกกับนางเอกที่แยกจากกันนั่นบ่
แม่น
โอ้
ฉะนั้นน้อง
สลายคักขนาด
น้อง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 มิ้นกับคะแนนสิสมหวังในความรักกันแบบว่า
จะให้เด้บัดผู้บ่าวมานี่
เออ เฮาสิมาเบิ่งติดตามติดชีวิตเนาะหรือว่าผู้ผู้บ่าวท่านใดเนาะผู้บ่าวน้อยโอ้ยไก่ซะ
มีครบบ่
แม่น
ทั้งเสียงไก่เสียงหยัง
ถ้าสมมุติว่ามีผู้บ่าวเนาะอยากโทรอยากอยากมาลิ้นมาเที่ยวมาหาน้องมิ้นก็ได้บ่น้องมิ้น
ได้
ฮะ
ได้ได้
ให้พาเที่ยวเป็นไกด์พาเที่ยววัดเที่ยวว่าเที่ยวสะหวันนะเขตได้บ่เนาะ
โดยได้
เอาเว้าแน่ยินดีต้อนรับดีๆเอา
โดยยินดีต้อนรับแบบว่าสมมุติว่าเจ้าสิมาหลิ้นพีเนาะหรือว่าอยากให้สาวกึมหรือทางเราพาเที่ยวก็ทักเข้าหาสาวกึมเลย
บางคนเพิ่นก็ถามมาว่ามีธาตุบ่มีอิหยังเก่าๆแก่มีโรงนงโรงหนังอะนะ
นี่แหละ
อืม
เพิ่นเพิ่นอยากมาลิ้นมาเบิ่งเพิ่นถามข่อยมาในคลิปอัน เอฟ ซี หั้นนะ
อืมแขวงสะหวันนะเขตกับบ่อนท่องเที่ยวก็หลายมีแต่บ่อนอันนั้นแหละพระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองสะหวันนะเขตเฮานี่แหละมีกับมีพระธาตุอิงหังอ่านครเกสรแล้วก็พระธาตุโพนพระธาตุโพนนี่อยู่อันเมืองไชภูทอง อันแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่แหละก็ก็ศักดิ์สิทธิ์นะ
อืม ความเป็นมาเป็นจั่งใดเฮาแสงไว้ฟังหน่อยไปแหละไปอีหล่ะไปได้ความเป็นมามันเป็นจังได๋เฮาแสง
ก็จังว่านั่นแหละข้อยก็บ่ได้สู่อ่านนะคนเป็นมาฮู้แต่ว่าเพิ่นศักดิ์สิทธิ์ไปขอพรเนาะอันแขกมาแต่ไทยมาแต่ต่างประเทศไปขอพรก็สมหวังหั้นนะ
อืม
แม่น
คือชาวใต้อรไทยเราก็มาได้มาดูได้
โอ้ข้อยอยากเจอเลยเนาะสาวใต้อรไทยมานี่
เออเรามาดูได้ชาวใต้อรไทยเรามาธาตุพนมไอ้ธาตุอ่ะ
ธาตุโพน
ธาตุโพนน่ะ เรามาขอพรเรามาแบบแก้บะเดี๋ยวเรามาบนไว้เรามาเรามาดูแต่ละ
มาบนไว้เนาะ
แม่นไปแต่ละเทื่อก็เห็นแต่รถทั้งพี่น้องฝั่งไทยเนาะ
ปี เออ งานอัน เดือนสามเพ็งนี่อันเราสิมาเออเพราะว่านมัสการพระธาตุนี่เราสิมาประจำเลยก็ตายกันปีนี้จักบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาหรือบ่
ก็มีหลายอยู่
เพิ่นมาดู
อืม
พวกอันนักร้องพวกอันลูกทุ่งก็เจ้า
อืม ศักดิ์สิทธิ์เนาะพยายามมาเที่ยวมาเล่นกะน้องมิ้นยินดีเป็นไกด์ให้
แม่น ทำมาก็ อืมสิพาไปดินไปเที่ยวแล้ว
อืม
พาไปกราบไปไหว้เทื่อว่า โชคดีเนาะได้เคยเมืองไทยก็มีได้
อืม แต่คือไทย
อืม
หนุ่มหนุ่มไทยสาวลาวเนาะ
แม่น รุ่นอยู่เนาะรุ่นอยู่กับน้องมิ้นพี่น้องเอ้ยมันบ่ได้มาอัปบ่ได้มาอัปเดตโดนเนาะพี่น้อง เพื่อยังบ่ได้เฮ็ดแล้วเนาะแซงเนาะว่าสิ
เพื่อนอันยังขาสร้างเฮาแกะเฮามีแต่ว่าเฮาอันผ่าแล้วก็เฮาเบ็ดไว้นี่จากที่ว่ามันเป็นกลมๆแบบนั้นแหละเฮาก็
รีวิวให้ เอฟ ซีเบิ่ง
อืม
แผ่ให้มันเออให้เหยียดเหยียดมันไว้เลยเพื่อว่าสร้างแล้วแล้วเขาก็มาแต้มแบบเฮาก็มาตัดบัด
ราคาไว้เนาะ
อืม
ตัดแล้วเฮาจึงมาจอด
อืม
ไอ้พ่อเพิ่นก็บ่อยู่พ่อเพิ่นก็ไป ปูกะโลเป็นช่างเขากะโลเฮือนให้กับเจ้า
โอ้
ก็ได้เงินหั่นเด้ เราก็บ่ได้สู้อยู่
เป็นจั่งใดเสียพักงามอยู่บ่หรือว่าจั่งใด
งามผักน่ะ
โอ้
เต็มสวนแล้ว
อืมพักยังไงเขาแสง
ผักกาดเอ่อผักกาดชีต้นผักกาดกวางตุ้งแล้วก็อันผัก อันน่ะผักบัวผักบุ้ง หลายอย่างอยู่ผักกาดซ้อม
ประกาศซ้อม
อืม เป็นดอก
เขาเฮ็ดซุปผักหั่นบ่
บ่
บ่
เอาคือ
เป็นดอก
ซ้อม
ใส่แกงอันนี้เดือดหลอกเดืองๆอะ
เฮาลวกอันนี้ อืม
อืม
ผักกาดซอง
ใหญ่ส่ำใดเลย
หอยใหญ่แล้ว
พอขายได้เนาะ
ขายแล้วหลายหลายเทื่อแล้วขาย
อ๋อไปขายตอนเช้าบ่แม่น้องมิตร
เออ
อันขายลางเทื่อกะตอนแลงก็เอาไปขายแต่ตอนเช้านะเช้าก็เอาไปขายอยู่ตลาดใหญ่
โอ้ขายละเช้าละแรง
แม่น เพิ่นก็เจ้า
แต่ละเดือนก่อนผู้เราไปเบิ่งกับน้องมิ้นเนาะปลูกปลูกผักก็ได้ได้ขายไว้อยู่เนาะคันว่าฝนบ่ตกเนาะ
อืม
ก็ไข่ในช่วงนี้เนาะเพราะว่ามันฝนบ่ตก
การ ใช้แน่ช่วงนี้ได้เงินแน่
ได้เงินขายผักเนาะ
อืม
เป็นราคาอยู่บ่
กับลางเทื่อก็เป็นแล้วถึกช่วงเฮาลางเทื่อก็บ่บ่โชคก็ได้โลสามพันผักบุ้งน่ะ
อ่า
มันหลายเนาะ
อืม
ผักหลายเด้ช่วงนี้
ถึกช่วงก็ เขาเจ้าผู้เฮงบัดโลสิบห้าโลซาว
สาธุ
อืมมันเป็นช่วงเนาะ
เออ แม่น
เฮ็ดอยู่บ่น้องมิ้นไปขายผักสวนทางกับข่อยมื้อน่ะ จะไปขายผักบ่มื้อน่ะ
แม่น
อืม เพิ่นก็โทรมาโทรมาปกติติดต่อมา เพิ่นก็ฝากเงินให้เราใช้บ่ถามแต่น้องมิ้น
โดย
อืม ก็คะแนนเพิ่นเบิ่งอยู่คันเพิ่นจริงใจก็บ่ต้องย้านบ่ต้องอายเนาะซะกึมบ่อยากให้อายเนาะแบบว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่า พอหนึ่งมาเราก็ย้านก็คือ เอฟ ซี ถามฝากถามมาแล้วว่าเอ้า ซะกึมเพิ่นว่าคะแนนว่า เพิ่นบ่กล้าออกคลิปบ่คายคือผู้อื่นนี่เพิ่นเป็นหยังเพิ่นเพิ่นมีครอบครัวแล้วบ่เพิ่นเพิ่นฝากถามมาเนาะเพิ่นก็ย้านเพิ่นเพิ่นเป็นห่วงเด้ เอฟซี
อัน
ก็ได้
ข้อยได้ยินเพิ่นเคยเว้ากับน้องมิ้นค่ะข้อยได้ยินเพิ่นเว้าอยู่ในเพิ่นจุเพิ่นลมกันเนาะ
อืม
เพิ่นเว้าว่ามันยังบ่ทันได้อันอันนั้นตกลงอิหยังแล้วยังบ่อยากให้ถ่ายได้ยินเพิ่นว่าแนวนี้
อืม
ถ้าว่าอันเฮาได้เบิ่งเบิ่งกันอันนั้นแล้วนะทั้งสองฝ่ายได้ได้เห็นกันหั้นน่ะถือว่าตกลงปลงใจเลยเพิ่นว่าอยากจะให้ถ่ายเพิ่นว่าแนวนี้
อืม อืม อืม
คันว่าเฮาเฮามานั่นโลดแหละบ่ได้อันบ่ได้ตกลงกันเลยแบบว่ามันสิเสียหายเพิ่นเว้าแนวนี้ได้ยินเพิ่น
โอ้
โอ้เพิ่นก็มีเหตุผลเพิ่นคือกันเนาะ
เว้าหา เออ
อื
แต่หึงแล้วเพิ่นเว้านั่น
ม
อืม
ได้ยินเพิ่นเว้า
อืมก็บ่เป็นหยังเนาะคะแนนเพิ่นเว้าไปซั้นเนาะเราก็เออเป็นห่วง
อืม เพิ่นหาก็อยากเพิ่นก็อยากมาเห็นเฮาก่อน
แม่น
อืมอยากเห็นเฮาแล้วอยากให้เฮาน่ะไปเบิ่งไปเบิ่งอันเพิ่นอยู่พุ่น
เห็นตัวจริงกันก่อนเนาะน้องมิ้นเนาะ
แม่นเพิ่นเว้าแนวนี้แต่บัดนี้แล้วว่าสิมาเมื่อกี้เนี่ยพอดีติดธุระด่วนแล้วบ่ได้มา
อืมคันว่าสิมาแล้วถ่ายคลิปโลดเพิ่นสมมุติว่าแบบเป็นจั่งใดก็ย้านอายเนาะอันนี้แบบ
อืมแม่น
มาเห็นตัวจริงแบบกะว่าสิคิดว่าสิเอาแล้วจั่งให้ถ่ายเนาะ
อืม คิดว่าเอากันได้ก็จั่งให้ทายเพิ่นว่า
อืมเหตุผลเพิ่นก็แบบนี้เนาะ
อืม
ต้องมาเบิ่งตัวก่อนเนาะ
เนาะก็ทาง เอฟ ซี ทางสาวกึมเนาะเพิ่นก็ของใจว่าซั่นซะ
เออแม่นแล้วแต่เฮาก็สงสัยคือกันแหละ
สงสัยญ้อนว่าย้านว่าเพิ่นมีเมียเนาะ
โอ้ย ย้านเพิ่นมีลูกมีเมียเนาะเพิ่นมีเจ้าของแล้วเฮาบัดสิไปอันนั้นก็ก็ย้านหั้นแหละของแนวบ่ปรารถนาแบบนั้นอยู่แล้ว
แม่น
ขอบมุกขอบใจ เอฟ ซี แหละเนาะเพิ่นเป็นห่วงเป็นใย
แม่นเพิ่นก็เป็นห่วงเนาะ เอฟ ซีก็เพราะว่าเพิ่นก็เห็นถ่ายคลิปน้องมิ้นแต่ต้นจนว่าถึงถึงตอนนี้เนาะเพิ่นก็เป็นห่วงแหละเนาะ
อืม บ่เป็น แม่น
น้องมิ้นเพิ่นก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่เด้เพิ่นก็เป็นห่วงเห็นว่าน้องมิ้นน้องมิ้นยังบ่ได้ถึงเช้าเลยเนาะ
ยัง
ยัง
ก็สิบเก้า
อ่าเฉพาะ เอฟ ซี เพิ่นเป็นห่วงเนาะ
สิบเก้าเนาะ <laughs>
ย้านถูกตั๋ว
แต่ว่าทางผู้บ่าวอายุจักปีนะน้องมิ้น
หก ฮอดแล้วบ่หกสิบ เราก็บ่มั่นใจ
อืม น้องมิ้นสิบเก้าทางผู้บ่าวหกสิบเนาะรักต่างวัยบ่
อืม
ดีเด้เพิ่นจังได้เป็นผู้ใหญ่เนาะน้องมิ้น
คือว่าเรื่องคะดองก็เจ้าอยู่บ่น้องมิ้น
ยัง ยังบ่ได้ตกลง
อืมก็รอลุ้นรอลุ้นรอติดตามนำกันเนาะสว่างสลายเนาะ
แม่น
เราสิได้กินลาบงัวอยู่บ่เราก็ติดตามตอนต่อไป
ได้กินไปไสสิบ่ได้กินเนาะน้องมิ้น
อืม
ก็แนมได้ข่าวดีสิแจ้ง เอฟ ซี แล้วก่อน
อืม เอฟ ซี ก็รอลุ้นได้เนาะ
แม่นเอฟ
นั่นแหละเป็นห่วง
ซี เพิ่นรอลุ้นเพราะว่าบางเพราะว่าส่วนหลายก็บางคนก็เปิดใจแล้วก็หายเงียบไปแบบว่าเพิ่นอยากเห็นแบบว่าตอนสมหวังนำสาวกึม
อืมแม่นๆ เอฟ ซี ติดตามหลายได้เสาไหลเพิ่นว่าติดตามชีวิต
แม่น
ผู้ใดผู้ใดสมหวังหรือผิดผิดหวังเพิ่นก็จักเบิ่งหั้นนะ
แม่น
เพิ่นก็รอลุ้นรอติดตามรับชมผู้อยู่จีนอยู่เจินก็มี
ก็คล้ายๆละครเนาะเนาะว่าตอนจบพระเอกกับนางเอกสิสมหวังบ่สิได้กันบ่เนาะ
แม่น แม่น บางคนก็บ่ได้ก็มีเนาะ
แม่นบางคนก็ตอนจบบัดเศร้าเด้ละครก็
อืมแม่น
<laughs>
น้องมิ้นกับน้องดาวไปเด้สิไปไผสิอันน่ะ สมหวังก่อนกันเนาะ น้องดาวกับผู้บ่าว <laughs> จองโต
ไผสิสละโสดก่อนเนาะ
แม่นไปสิสละโสดไปสิไปสิได้กินลาบงัวก่อนกันเนาะพี่น้องก็มารอลุ้นรอติดตามรับชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวให้กินพร้อมกันนี่แหละเนาะมันจังม่วน
อืมขอพร้อมกันแต่งพร้อมกันบ่สว่าง
แม่น
สองคู่นั่งเฮียงกันโลดเนาะ
อืมแต่บ่ได้เปลืองหลายเทื่อเนาะเอามากินหม่องเดียวเนาะโอ้คักได้สว่างเลย
แม่น
ประมาณนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวคะแนนวันอัน คะแนนว่าผู้บ่าวเพิ่นสิมายามใดก็หรือว่าคืบหน้าจะได้เฮาสิมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ฟังอีกเทื่อหนึ่งเนาะสไลด์เนาะ
แม่น
โอเคคลิปนี้ก็สิประมาณนี้มีหยังสิถามอีกบ่สว่างสไลด์ก่อนสิจบคลิปแล้วนี่
บ่มีแล้วจะให้น้องมิ้นไปสวนผักสวนมีเพิ่นพุ่นใดบัดนี้
อืม
เนาะน้องมิ้น
เพิ่นเพิ่นสิไปเก็บผักหมี่ขายเนาะ
ขายตลาดแดงเด้
อืมจะไปซื้อมาใส่แกงแกงไก่บ่สว่าง
เออข่อยก็พอมีอยู่
ผักกาด
แต่ว่าไก่สิใส่แกงก็บ่มีเนาะสว่า
อื
<laughs>
ม
<laughs> ผักน่ะพอมีแต่ว่าไก่น่ะบ่มีสิใส่แล้ว
ฉลายหูทันตลอดนะ
มื้อนั้นก็บ่ได้เจอน้องมิ้นเนาะบ่ได้ถ่ายคลิปเหมือนเอาเงินมอบให้เพิ่นแม่เพิ่น ห้าพัน พอทางพี่สุริยาฝากมาตะกี้ สิบห้าพัน บาทหายแล้วหมื่นหนึ่งยังอีก ห้าพัน ก็เลยมอบเพิ่นอีก ห้าพัน เป็น สิบห้าพัน บาทเนาะ มื้อนั้นข้อย
ชอบ
มื้อมื้อนั้นข้อยบ่ได้เจอน้องมิ้นข้อยก็ให้ให้ให้เบิดแล้วบัดนี้ ตั้งแต่เคยเคยแจ้งไปตะกี้พุ่นแหละสว่างสไลด์
โอ้
แม่น กะอะให้น้องมิ้นขอบบุญขอบคุณไปในสิปิดจบคลิปเลย
ขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่เพิ่นเป็นห่วง
อ๋อ
คนที่ฝากเงินมาให้มื้อนั้นล่าสุดแหละ
อ๋อ
อ๋อ
กับทุกคนนำเออว่าโลดเป็นห่วงก็ดี
ขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่เป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ติดตามเรามาตั้งแต่ต้น ก็มีแนวใดก็สิมา อั่น อัปเดตบอกทาง เอฟ ซี เนาะ
สิมีข่าวดีก็มาแจ้งเนาะถ้ามีข่าวดี
โดย โดย
จะคือ
นี่ยังก็ได้นำฝากเนื้อฝากตัวเนาะ
โดย
โดยโอเค ทางน้องมิ้นก็ว่าบ่เก่งเนาะซอกกึ่มกับสิได้ขอจบคลิปแล้วลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนแล้วก็ขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนที่ให้คำแนะนำที่ติดตามรับชมเฮาเนาะอันใดบ่ดีบ่งามเพิ่นก็ติดตามรับชมแล้วก็ติชมเฮาเข้ามาได้เฮาก็จะปรับปรุงแก้ไขเนาะสว่างสว่างสลายเนาะ
แม่น
คลิปนี้ก็สิประมาณนี้ซอกกึ่มกับทีมสามคนเฮาก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพบพ้อกันคลิปหน้าสบายดีสบายดี
สบายดีน้องมิ้นกับแม่น้องมิ้นเอา
ขอบใจหลายๆ